สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกทุกท่านในค่ำคืนนี้นะครับ ค่ำคืนนี้หมอโต๊ดจะมาทำคลิปพลังงาน Random ในหัวข้อ ความรู้สึกลึกๆของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณในวันที่เขาถอยห่างจากคุณไป ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับ พลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้น หมอโต๊ะจะมาอัปเดตพลังงานของเขาคนนั้นในทุกๆวันนะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นค่าครูให้กันด้วยนะครับก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้น หมอโต๊ะขอเช็คพลังงานและความรู้สึกของคุณในค่ำคืนนี้ก่อนนะครับ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้นะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณ ความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่ห่างคุณไปตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง เขาอยากบอกอะไรคุณในค่ำคืนนี้ขอเช็คพลังงานในตัวตนของคุณมีพลังงานไพ่ความเงียบเหงาความปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงในตัวของเราเอง เป็นไพ่ของความรู้สึกที่ยังผูกพันความรู้สึกรู้สึกที่ยังผูกมัดกับใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในความรู้สึกของคุณอยู่ เหมือนกับความรู้สึกที่ยังลืมเขาคนนั้นในความรู้สึกของเราไม่ได้ทำไมยังถึงยังลืมเขาคนนั้นในความรู้สึกไม่ได้ เพราะเกิดสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่ให้ใจเขาเป็นฝ่ายเราที่เติมเต็ม เป็นฝ่ายเราที่แคร์เขามากกว่าที่เขาแคร์เราในวันนั้นนะครับ เป็นพลังงานไพ่ก้าวไม้เท้าการปิดกั้นการมีกำแพงการไต่ตองการกลับมาคิดการกลับมาทบทวน กับสิ่งที่เราทำดีให้กับใครแล้ว แต่เขาไม่เคยเห็นค่าในวันนั้น เราคงกลับมาอยู่ในที่เดิมในแบบเดิมในมุมเดิมๆในสิ่งที่เราคุ้นเคยในตอนนี้ของเรา หรือการที่เรากลับมาอยู่ใน safe zone ของเรานะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้ว คุณเป็นคนที่คอยดูแลคอยสนับสนุนคอยเกื้อกูล คอยทุ่มเทให้กับเขาเหมือนแม่ดูแลลูกห่วงใยกับเขาในทุกๆอย่างห่วงใยกับเขาในทุกๆเรื่อง เป็นฝ่ายคุณที่แคร์กับความคิด เป็นฝ่ายคุณที่แคร์กับความรู้สึก เป็นฝ่ายคุณที่เอาใจใส่กับความรู้สึกของคนที่เราแคร์ของคนที่เรารักนะครับ เป็นพลังงานไพ่การฝ่าฟัน การเผชิญหน้า การเคลียร์กับปัญหา มีคนที่เผชิญหน้าทุกปัญหา เป็นฝ่ายคุณที่เผชิญหน้ากับทุกเส้นเส้นทางเดินแห่งความเป็นจริง คนเรามีทั้งความผิดหวังความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ แต่เราจะอยู่วันเวลาที่เป็นปัจจุบันในความสุขในความอบอุ่น ในสิ่งดีๆที่เรากลับมาเห็นคุณค่าในตัวของเราเอง หรือการกลับมาอยู่ในแบบเก่าๆในแบบเดิมๆในสิ่งที่เราเป็นอยู่ในตอนนี้ของเรา Queen of Wands ราชินีไฟคนที่มีเซนส์คนที่มีลางสังหรณ์คนที่มีความสัมผัสพิเศษของคุณ คุณเป็นคนที่คาดการอะไรแล้ว คาดการอย่างแม่นยำแม่นยำในตัวของคุณเอง ในวันที่เป็นอนาคตในวันข้างหน้าของเราในเป้าหมายของเราในสิ่งที่เราหวังในสิ่งที่เราตั้งใจ หรือคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่เรียนรู้พฤติกรรมการกระทำความคิดของเขาความรู้สึกของเขาจิตใจของเขามาหมดแล้วคุณรู้ถึงพฤติกรรมคุณรู้ถึงความรู้สึกคุณรู้ถึงทุกสิ่งทุกอย่างแม้ว่าคำพูดโกหกในวันนั้นเป็นฝ่ายเขาที่พูดไม่จริงเป็นฝ่ายเขาที่โกหกคุณก็รู้ว่ากับเขาโกหกแต่เราเป็นคนที่รักเขาเราให้อภัยกับเขาได้กับสิ่งที่เราทำให้กับเขาในวันนั้นแต่เรากลับมาในวันนี้เป็นฝ่ายเราที่จะกลับมาดูแลตัวเองกลับมารักตัวเองมากขึ้นนะครับเป็นพลังงานไพ่ความเบื่อความไม่ได้ดั่งใจกับสิ่งที่วางไว้ไม่มีอะไรที่ได้ดั่งใจกับเราเสมอไปเราบังคับใจใครไม่ได้ในวันที่หมดรักในวันที่หมดใจในวันที่สุดจะรั้งในวันที่สุดจะยื้อเราก็ต้องปล่อยมือกับคนคนหนึ่งไปคนที่ไม่แคร์เราคนที่ไม่ได้สนใจเราในวันหนึ่งที่เขาไปเรียนรู้หรือในวันหนึ่งที่เขาไม่มีเราแล้วในวันหนึ่งที่จากกันไปมันมีความผูกพันมันยังมีความผูกมัดมันยังมีจิตที่ผูกพันมันยังมีใจที่ผูกมัดของคนคนหนึ่งอยู่ที่ในวันหนึ่งที่ไม่เหลือคุณในวันหนึ่งที่คุณห่างไกลหรือในวันที่ห่างไกลกันทำให้เขาตกตะกอนผลึกแห่งความคิดในตอนนี้ของเขาว่าใครคือคนที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ของเขามีไพ่พลังงานไพ่แปดเหรียญการดูแลการเอาใจใส่ความทำการทำของเราเนี่ยเป็นฝ่ายเราที่ ทำให้กับเขาโดยไม่หวังผลอะไรกลับมาแต่เราอยากได้รับกับความรักกับความดูแลกับคำมั่นคำสัญญาที่เคยให้กันไว้คนที่ผิดสัญญาคนที่ผิดคำพูดคนที่ผิดคำกระทำคนที่ไม่ซื่อสัตย์คนที่ไม่จริงใจต่อกันในวันนั้นกำลังเจ็บปวดในตอนนี้ The Hanged Man The Hanged Man ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจการไปต่อไม่ได้มันยังมีเรื่องราวในความคิดของคุณว่ายังมีเรื่องราวค้างคาที่คุณกับเขายังไม่ได้เคลียร์ใจกันหรือต่างฝ่ายต่างนิ่งต่างฝ่ายต่างเงียบต่างฝ่ายต่างเฉยชาไปแต่ความรู้สึกมันยังมีความรู้สึกเดียวกันอยู่มันเหมือนกับการที่คนคนหนึ่งไปไต่ตองในความคิดของเขากับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเขาที่ผิดมันยังมีเรื่องราวบางอย่างที่ยังอยู่ในความรู้สึกของเขาที่เขายังไม่พูดกับคุณหรือเขาไม่กล้าที่จะพูดกับคุณในวันที่ เขาสำนึกผิดในวันที่เขาคิดได้ในวันที่เขาตื่นรู้ในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่เจ็ดเหรียญเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รอคอยจังหวะรอคอยโอกาสที่กลับเข้ามาพบเจอคุณอีกครั้งหนึ่งหรือการที่เราเป็นฝ่ายที่รอคอยการรอคอยมันแสนยาวนานการรอคอยและการเห็นคุณค่าแห่งความรู้สึกของเราการที่จะมีใครสักคนหนึ่งมามันต้องมีการที่ดูแลการแคร์การจริงใจต่อกันนะครับดีไฮพิเทศความลับการปกปิดการซ่อนเร้นหรือการตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นรองกับอดีตที่ผ่านมาหรือเป็นพลังงานการที่เราเป็นฝ่ายที่ปลดปล่อยการเริ่มต้นใหม่การรักตัวเองการรักความสวยความงามความหล่อในตัวของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ห้าดาบ การเลิกราการหย่าร้างคนที่มีทัศนคติที่ไม่ตรงกันฝ่ายเขาที่อาจจะเคยชนะทุกสิ่งทุกๆอย่างกับคุณในวันนั้นเป็นฝ่ายเขาที่ไม่เคยยอมเป็นฝ่ายเขาที่ไม่เคยสนใจในวันนั้นกลับมายอมพ่ายแพ้กับคนที่เคยรักกับหัวใจที่เคยผูกพันในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาขอโทษเขาแพ้ใจของคุณเพราะคุณเป็นคนที่รักเขาเต็มที่รักเขาสุดใจในวันนี้เขารู้แล้วว่าใครรักเขาสุดใจและเขาก็รู้ตัวของเขาเองแล้วว่าเขารักใครที่สุดในตอนนี้ของเขาเขาอยากกลับมาในเส้นทางเดินที่มีคุณอีกครั้งหนึ่งอยากมีเรื่องราวเดียวกับคุณอยากมีทุกสิ่งทุกๆอย่างร่วมกับคุณอีกครั้งหนึ่งในวันเวลาที่เราล่องเรือแห่งความรู้สึกในกระแสคลื่นลมในความรู้สึกที่เป็นมรสุมของเรากำลังที่จะผ่านพ้นไปในความรู้สึกดีๆการกลับมาปรับความเข้าใจการกลับมาพูดคุยการกลับมาเคลียร์ใจมันเหมือนกับการที่ในวันหนึ่งที่เรานิ่งในวันหนึ่งที่เราไม่ตามเขาเหมือนแต่ก่อนแล้วเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่แปลกใจคุณเปลี่ยนไปคุณไม่เหมือนเดิมแล้วคุณอาจจะไม่คุณอาจจะนิ่งไปคุณอาจจะเฉยไปคุณอาจจะดูถึงการกระทำและความคิดของเขาในตอนนี้อยู่ว่าเขาจะกลับเข้ามาแบบไหนในรูปแบบไหนเราอยากได้รับความชัดเจนและความจริงใจของคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาแล้วไม่ได้ชัดเจนคุณก็อาจจะตัดเขาออกจากความรู้สึกของคุณนะโอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้าโอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นคุณค่าในโอกาสที่ให้ไปความรักความผูกพันสายน้ำที่ไม่มีวันหวนกลับสายน้ำที่ไม่มีวันหวนคืนความรู้สึกก็เช่นเช่นกันการที่เสียใจไปแล้วมันก็คงกลับคืนมาไม่ได้แต่การที่กลับมาขอโทษหรือการปรับความเข้าใจทุกคนผิดได้พลั้งได้เผลอได้พลาดได้แต่การที่เผลอไปแล้วพลาดไปแล้วอย่าทำผิดซ้ำรอยเดิมที่ผ่านมาการแก้ไขและการพัฒนาในตัวของคนคนหนึ่งอยากกลับมาแก้ไขอยากกลับมาปรับเปลี่ยนอยากกลับมาเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับขอดูพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะครับ มีไพ่ของ The Emperor นะ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟนะครับเป็นพลังงานไพ่คู่เข้ามาเขาอาจจะเป็นไพ่ไพ่ของการที่คิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยเป็นคู่ The Emperor The Empress คนที่ดูแลคนที่คอยเกื้อกูลคนที่คอยสนับสนุนคนที่อยู่ร่วมกันในวันที่ทุกข์ในวันที่เศร้าในวันที่เสียใจเป็นคู่คู่คนที่เท่าเทียมซึ่งกันและกันคนที่เดินไปพร้อมๆกันคนที่มีความที่เรียนรู้และการที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังพูดคุยซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ The World การเรียนรู้การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดหรือเขาไปเรียนรู้โลกใหม่เรียนรู้สิ่งต่างๆมาและมีข้อเปรียบเทียบและมีข้อชั่งใจในตอนนี้ว่าใครคือคนที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ของเขาในวันที่สิ้นสุดอยากกลับมาเริ่มต้นหรือเขาเป็นฝ่ายที่ move on กับคุณเป็นวงกลมในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่ในการ move on ของเขาการปรับเปลี่ยนการอยู่ในวันเวลาเดียวกันมันมีปัญหาบ้างความขัดแย้งบ้างความไม่เข้าใจบ้างการใช้หัวใจที่ปรับความเข้าใจอย่าใช้อารมณ์อย่าใช้อีโก้การกลับมาพูดและการกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ The Fool เป็นพลังงานไพ่การเริ่มต้นความเป็นอิสระ การหลุดพ้นหรือการที่คนคนหนึ่งในวันที่ไม่มีคุณแล้ว คุณคือแรงผลักดัน คุณคือคนที่ทำให้เขาเดินก้าวต่อไปได้ ในตอนนี้เขารู้ไม่รู้ว่าในวันที่ไม่มีคุณแล้วเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างในวันข้างหน้ามันช่างว่างเปล่าเหลือเกิน มันไม่มีเป้าหมาย มันไม่มีแบบแผน มันไม่มีอะไรในชีวิตของเขาที่ทำให้เขา คิดว่าเขาอยากกลับมาในตอนนี้เขาอยากกลับมาทำเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากกลับมามีอนาคต เขาอยากกลับมาสร้างครอบครัว เขาอยากเป็นคนที่อบอุ่นอีกครั้งหนึ่งนะ มีพลังงานไพ่เก้าถ้วย ความเจ้าชู้ ความไม่ได้เติมเต็ม หรือมีพลังงานไพ่คนที่รักเพศเดียวกัน หรือเป็นพลังงานไพ่ความที่เติมเท่าไหร่ก็เติมไม่เต็ม หรือการที่เขาขาดถ้วยแห่งความรู้สึกไปถ้วยแห่งสายน้ำ ถ้วยของคนคนหนึ่งที่หัวใจดวงนั้นที่เคยมอบให้เขาที่มาเติมเต็ม ในความรักในความสัมพันธ์เป็นความอบอุ่นเสียงคุณยังก้องอยู่ในความรู้สึกของเขา ความรู้สึกและความทรงจำในตอนนี้ของเขานะครับ เป็นพลังงานไพ่ Ten of Cups นะ Ten of Cups คือพลังงานไพ่คนที่กลับมาเป็นครอบเป็นครัวกันและกันนะ ในตอนนี้เขาอยากกลับมามีมีครอบครัวที่อบอุ่นมีความหวังร่วมกันสำหรับบางท่านอาจจะเป็นคนที่เคยพูดคุยถึงเรื่องอนาคตด้วยกันสำหรับบางท่านอาจจะมีลูกด้วยกันแล้วสำหรับบางท่านอาจจะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน Knight of Wands นะ Knight of Wands คือไพ่ของการที่ในตอนนี้มีคนที่กำลังร้อนรนร้อนใจ กลัวที่จะเสียคุณไปมองไปทางไหนไม่มีคุณอีกแล้วในความรักในความสัมพันธ์ เป็นฝ่ายเขาที่กำลังเดินอยู่ในเส้นทางเดินที่อ้างว้างในเส้นทางเดินที่เงียบเหงา ในเส้นทางเดินที่ไม่มีคุณแล้วนะ มีไพ่พลังงานไพ่ในความผูกพัน มีคนที่อยากกลับมาผูกพัน มีคนที่อยากกลับมาผูกพันมัดกับคุณอีกครั้งหนึ่ง ในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาพูดคำว่าเขาเสียใจเขาอยากกลับมาปรับเปลี่ยนเขาอยากกลับมาเปลี่ยน และแก้ไขพฤติกรรมและการกระทำของเขาในวันนั้นห้าเหรียญห้าเหรียญเป็นไพ่แห่งความเหน็บหนาวความอ้างว้าง ความโดดเดี่ยว ในวันที่เขาไม่เหลือใคร ในวันที่เขาไม่มีใครที่สนใจในวันที่ผ่านไปทางไหน แล้วไม่มีใครที่เข้าใจเขาเท่าคุณแล้วในตอนนี้นะในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เขารู้ถึงความผิดหรือเขาได้รับผลแห่งการกระทำที่เขาทำไว้กับคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน The Chariot กรกฎลัคนากรกฎการเดินทาง หรือเขาเป็นฝ่ายที่กำลังเดินทางไปหาคุณหรือเดินทางมาหาคุณ ในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่จะเดินหน้าเป็นฝ่ายเขาที่จะ take action เป็นฝ่ายเขาที่จะง้อก่อน เป็นฝ่ายเขาที่จะทำทุกๆอย่างความเข้มแข็งความอดทนนะเป็นไพ่แห่งการที่ในตอนนี้ King of Swords ราชาถือดาบคนที่มีอีโก้คนที่ฟอร์มเยอะคนที่ฟอร์มมากกำลังเจ็บปวดในตอนนี้ภายนอกอาจจะดูเข้มแข็งภายในเขาวาวุ่นหงุดหงิดกระวนกระวายขาดคุณไม่ได้ในตอนนี้นะมันเหมือนกับการที่เขาหลับตาลงครั้งใดเขาคิดถึงคุณคิดถึงภาพคุณคิดถึงเรื่องราวคุณคิดถึงความฝันและความหวังหรือตอนนี้มีคนที่กำลังฝันถึงคุณคิดถึงคุณแอบคิดถึงคุณอยู่ห่างๆในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่รู้แล้วว่าความรักและความห่วงใยที่คุณเคยมอบให้เขาในวันนั้นเป็นฝ่ายเขาที่อยากเข้ามาดูแล อีกครั้งหนึ่งนะโหยหาคุณมากคิดถึงคุณมากหรือเขากำลังฝากเดือนและดาวฝากคำขอโทษให้ช่วยพัดพาความรู้สึกเดียวกันกลับมาในความรักในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง The High Priestess การเดินหน้าการที่ในวันที่อยู่ใกล้กับไม่เคยแคร์กับไม่เคยสนใจในวันเวลาที่อยู่ไกลกลับมาเห็นค่าในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่จะเดินหน้าเป็นฝ่ายเขาที่จะทักทายเป็นฝ่ายเขาที่จะติดต่อและเป็นฝ่ายเขาที่จะพิสูจน์ตัวของเขาเองว่าเขารักคุณแค่ไหนเขาจะทำเพื่อคุณในเส้นทางเดินที่มีคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่ในความรู้สึกเดียวกันในใจเดียวกันความอึดอัดความว้าวุ่นการวนกลับการหวนคืนการเริ่มต้นใหม่มีไพ่ของ Two of Cups ความรู้สึกเดียวกันหัวใจเดียวกันอยากมองตากับคนที่เคยรักอยากมองตากับคนที่เคยแคร์ถ้วยสองดวงหัวใจสองดวงที่เต้นเป็นจังหวะพร้อมกันและรวมเป็นหนึ่งเดียวในเส้นทางเดินเดียวกันเขาอยากกลับมาเห็นรอยยิ้มของคนที่เคยรักและเคยแคร์เขาอยากพูดกับคุณในค่ำคืนนี้ว่าเขาคิดถึงและเขารักคุณมากเขาอยากกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ตอนนี้คุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองว่าคุณยังพร้อมให้โอกาสกับคนคนหนึ่งที่เคยทำผิดพลาดพลั้งผิดไปในอดีตที่ผ่านมากลับมาในความรักในความสัมพันธ์ได้หรือเปล่านะครับเป็นไพ่การที่การเฝ้ารอการรอคอยให้วันเวลาให้การเวลาเนิ่นนานสักเพียงใดเขาก็ยังรอคอยคุณอยู่ในความรู้สึกในตอนนี้ขอโอกาสขอเปิดโอกาสให้กับคนที่ทำในวันนั้นกลับมาในวันนี้นะครับเป็นพลังงานไพ่การที่เราอาจจะไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนหรือเราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังดูว่าคนคนหนึ่งจะมีความทุ่มเทสักแค่ไหนในการกระทำของเขาเพราะเราไม่อยากที่จะเสียใจเพราะเราไม่อยากที่จะตกอยู่ในพลังงานของไพ่ความรู้สึกที่ผูกมัดความรู้สึกที่ผูกพันเราไม่อยากที่จะทุกข์กับคนคนหนึ่งที่ เรารักเราแคร์อีกแล้วในตอนนี้เราอยากได้รับความรักที่ชัดเจนเราอยากได้รับความรักที่ชัดเจนในตอนนี้นะ Judgment คือไพ่ของการที่ยังตัดใครสักคนยังมีการที่ยังตัดกันไม่ขาดนะครับเป็นไพ่ของการที่มีบุญสัมพันธ์ร่วมกันมาหรือคนที่มีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันมาทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกันมันเป็นการที่มันเหมือนมีมีการที่กระทำร่วมกันมาจากอดีตชาติถึงมาพบมาเจอมาพัดภาคมาผิดหวังมาเศร้ามาเสียใจมาทุกข์ใจมาทรมานใจคนที่ใช่ก็จะกลับมาคนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเข้าไปรอคนที่ใช่สำหรับเราในวันหนึ่งที่เขาเรียนรู้ในวันหนึ่งที่เขาไม่เหลือใครในวันหนึ่งที่คุณถอยห่างในวันที่คุณเดินจากในวันหนึ่งที่คุณหมดรักในวันหนึ่งที่คุณหมดใจเขาจะเป็นคนที่เสียใจที่สุดเองในตอนนี้ว่าเขาขาดคนที่เคยมั่นคงเขาขาดคนที่เคยพบเจอเขาอยาก เขาขาดคนที่พบเจอในการพูดคุยในทุกค่ำคืนที่เราได้คุยกันในเรื่องราวต่างๆในชีวิตกันในความหวังในความฝันในอนาคตในเป้าหมายในอดีตในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกับเขาเคยพูดคุยร่วมกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ Knight of Pentacles Knight of Pentacles เป็นไพ่พลังงานของไพ่ความรู้สึกที่ อย่างเหมือนในอนาคตเขาก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไร แต่เขารู้ว่าในวันเนี้ยเขาต้องรีบกลับเข้ามาเคลียร์ใจกับคุณ เพราะตอนเนี้ยเขาไม่อยากให้วันเวลาผ่านไปเนิ่นเนิ่นนาน เพราะวันเวลาที่ผ่านไปเนิ่นนานแล้วเขาจะไม่รู้ใจคุณอีกแล้วว่าคุณยังแคร์เขาอยู่หรือเปล่า ว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหมนะครับ ในตอนเนี้ยเขาอยากกลับมาและพิสูจน์ในตัวของเขาเอง การวนกลับการหวนคืนเป็นคู่ The Emperor เป็นคนที่เคยเคียงข้าง เป็นคนที่เคยเคียงคู่ การเดินหน้าการติดต่อ การทักทายกลับมาในความรัก ในความสัมพันธ์ในตอนนี้นะครับ มีไพ่แห่งการที่ในการเฝ้ารอของคนคนหนึ่ง มีเป็นไพ่แห่งการที่เขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้รับความรู้สึกเก่าๆ ความรู้สึกเดิมๆ ในวันที่ไม่มีคุณแล้วอ่ะ เขาเป็นฝ่ายที่กำลังว้าวุ่นกระวนกระวาย กลัวคุณที่จะไม่ให้อภัย กลัวคุณที่จะไม่เปิดโอกาส กลัวคุณที่จะไม่ให้โอกาสกับเขาอีกนะครับ อ่า ขอดูพลังงานไพ่ในข้อความของเขานะครับ ข้อความของเขาที่เขาอยากบอกกับคุณในค่ำคืนนี้ เขาอยากสื่อสารอะไรมากับไพ่นะครับ ขอเช็คพลังงานไพ่ข้อความของเขานะครับ มีไพ่ของการแอบสืบแอบส่องความดื้อความรั้นความเอาแต่ใจ คนที่มีนิสัยเหมือนเด็กๆ หรือการที่ในวันนั้นเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เอาแต่ใจ เป็นฝ่ายเขาที่ไม่ยอมคุณ เป็นฝ่ายเขาที่ไม่เห็นค่าคุณ แต่ตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่จะทำทุกวิถีทาง ทำทุกการกระทำในการที่เขาอยากกลับมาเรียนรู้ เหมือนกับการที่เขาได้กลับมาเป็นคนใหม่ที่คุ้นเคยในความรู้สึกของคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นไพ่การที่คุณจะสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงถึงความอบอุ่น ถึงการเอาใจใส่ ถึงการดูแล การที่เราพูดคุยกันแล้ว การที่เราเคลียร์กันแล้ว การที่เราชัดเจนต่อกันนะเดท การจบการเลิกรา การพลัดพราก การหย่าร้าง มีคนที่รู้แล้วว่าเส้นทางเดินในเส้นทางเดินแห่งความรัก ที่วันหนึ่งที่เขาอยากจบกับคุณด้วยการจากลาด้วยความผูกพัน ด้วยความผูกมัด ด้วยความรัก เขารู้แล้วว่าความภาครักแห่งความรักความสัมพันธ์ มันเป็นเช่นไร มันเจ็บปวดมากขนาดไหน ในตอนนี้ที่เขากลับมารู้สึกถึงความรักและความห่วงใยที่คุณเคยมีให้กับเขานะครับ ความนิ่ง ความเงียบ การที่ในตอนนี้มันเหมือนการที่เขาเป็นฝ่ายที่ นิ่งไปหรือการที่คุณนิ่งไปหรือการที่คุณเฉยชาไปทำให้เขารู้สึกถึงการที่เสียใจอยู่ในตอนนี้ว่าจะกลับหรือเป็นพลังงานการที่เขากำลังคิดวกวนว่าจะกลับมาแล้วคุณจะให้อภัยหรือคุณจะให้โอกาสกับสิ่งที่เขาเคยทำผิดไปหรือเปล่านะมีไพ่พลังงานไพ่ใน The Sun แล้วก็มีไพ่ของ Nine of Pentacles นะครับเป็นพลังงานไพ่การเฝ้ามองการดูถึงสถานการณ์ เป็นฝ่ายคุณที่อยู่เหนือความรู้สึกของเขาในตอนนี้ ในตอนเนี้ยในวันหนึ่งที่เราอยู่เหนือกับความรู้สึกของใครสักคนหนึ่ง เป็นฝ่ายเราที่รักและแคร์เขา ในวันหนึ่งที่เราเห็นในความเป็นจริง และในวันที่เขาเห็นในความเป็นจริง ในเส้นทางเดินเนี่ยเป็นฝ่ายเขาที่จะวนย้อนเป็นฝ่ายเขาที่จะกลับมาแก้ไขกับการกระทำและผลแห่งการกระทำที่เขาทำผิดไปกับอดีตที่ผ่านมาของเขานะครับ เป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นที่ดีความไม่ได้ดังใจ หรือเขาไปเจอใครใครคนนั้นทิ่มแทงใจ ใครคนนั้นไม่ได้ให้สถานะใครคนนั้นมีเจ้าของอยู่แล้ว หรือเป็นไพ่แห่งการที่ไปพบเจอใคร เขาก็ไม่ได้ชัดเจนในความรักในความสัมพันธ์เหมือนกับสิ่งที่เขาไปแล้วไปแล้วไม่ได้ดีไปแล้วไม่ได้โอเค แล้วกลับมาคิดถึงคนที่เคยร่วมเดินในเส้นทางเดิน และเขาเป็นฝ่ายที่ผิดสัญญาในคำมั่นคำสัญญาที่เขาจะดูแลคุณที่เขาจะทำเพื่อคุณ ที่เขาจะทำทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเพื่อคุณในวันนั้นเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เคยสัญญาว่าเขาจะไม่ทิ้งคุณ เขาจะทำทุกๆอย่างเพื่อเราที่จะสร้างอนาคตและร่วมในเส้นทางเดินไปร่วมกัน The Emperor Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา วันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ เขาอยากให้คุณลืมอดีตที่ผ่านไปได้หรือเปล่า เพราะอดีตที่ผ่านมาเขาอาจจะหลงไปในชั่วครั้งชั่วคราวในชั่ววูบพลังงานไพ่เดวิลในวันหนึ่งที่เขากลับมา แล้วเขาจะกลับเข้ามาคลั่งรักคุณ เขาจะไม่ยอมจากคุณไปไหนอีกแล้ว ในวันนั้นเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่หลงไปใน ในสิ่งที่ยั่วยุในความรู้สึกของเขาอาจจะใช้อารมณ์ใช้ความรู้สึกไม่ได้ใช้ความคิดไม่ได้ใช้จิตใจลึกๆของเขาใช้กับอารมณ์และความรู้สึกที่หลงไปในวันหนึ่งที่เขากลับมาเห็นในความเป็นจริงและในจิตใจและในจิตใต้สำนึกของเขาในตอนนี้เขาขาดคุณไม่ได้เขาโหยหาคุณมากในตอนนี้เขาอยากกลับมาเป็นคนที่เป็นคนที่รู้ใจคุณเขาอยากกลับมาเป็นคนที่รู้ใจคุณและตอนนี้เขาเป็นฝ่ายที่กำลังแอบหึงแอบหวงกลัวคุณที่จะมีคนใหม่หรือกลัวคุณที่จะไม่ให้อภัยกลัวกลัวไปในทุกๆเรื่องกลัวไปในทุกๆอย่างแต่การพูดคุยของเขาในตอนนี้เขาอยากรู้ใจคุณเขาอยากส่งข้อความพูดคุยทักทายติดต่อพูดคุยและ ให้โอกาสให้กับเขาได้แก้ไขสิ่งที่เขาเคยทำผิดไป ในวันนั้นนะครับในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่กำลังวนกลับหวนคืนวันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ